ครับมีแพ้มีชนะ
โอกาสเจอกันอีกครั้งมีสูงครับคู่นี้
สนุกจริงๆนะครับ
ครับผม
ขอปรบมือให้น้องๆทั้งคู่
ครับผม
นะแฟนมวยครับ น้องๆทั้งคู่สู้เต็มที่นะกีฬานะเป็นเกมกีฬา
อ่า อ่ะมาถึงคู่นี้ครับคู่เอกของรายการเป็นคู่ล้างตากันอีกครั้งหนึ่งครับเครื่องเครื่องตาอยู่เหลือเกินครับสำหรับคนนี้ครับปกรณ์
ครับ
พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับวันนี้ขึ้นมาเจอกับ เป็นเอก ศิษย์หนุ่มน้อยครับคู่ปรับเก่าที่ตัวเองเคยแพ้คะแนนมาที่เวทีมวยแห่งนี้แหละครับเมื่อวันที่ ยี่อ่าวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมาครับ
ครับเจอกันวันที่สามนะ
ครับผม
เอาครับวันนี้อีกคนหนึ่ง
กรรมการครับผมกรรมการสินชัยจุลวงศ์ครับเป็นผู้ห้ามบนเวที รูปร่างเป็นเอกสูงยาวกว่าแต่ความหนาความ แน่น
อยู่ที่ปกรณ์
อยู่ที่ปกรณ์นะครับเอาละครับ
อ้าวอ้าวโอ้โหเทเลยครับสถานการณ์สองยกเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่า อยู่ที่ปกรณ์
ครับผม
นะครับ
มา วันนี้ มา พกความแค้นมาเต็มพิกัดแล้วครับปกรณ์
ปกรณ์นี่ได้เปรียบห้าต่อสองครับหมดสองยกครับพี่แปะ
โอ้โห ครับดูครับเน้นเหลือเกินครับ แต่ละลูกแต่ละดอกของปกรณ์
มาครับมา
พยายามตีครับเนี่ยแม่เป็นเอกนี่เข้าทำอะไรไม่ได้เลยครับพยายามยิงคว้าคอปกรณ์ครับแต่ดูหลักเหลี่ยมของปกรณ์ครับ โอ้วางแข้งดักอีกนี่แหละครับ
เอาลื่นเล็กน้อยเอาโยนเข่ามาครับแต่เป็นเอกยังทำอะไรไม่ได้เลยครับ
พยายามจะคว้าคอนะครับดูครับแต่ดูครับ หลักเหลี่ยมของปกรณ์นี่โอ้โหวันนี้
โอ้โหมาสรุปผลการแข่งขันกันเลย
ครับ
นะครับวันนี้ครับศึกวันทรงชัยห้าสิงหาคมครับคู่แรกธนนชัยทอแสงเทียนน้อยครับชนะคะแนนเมืองไทยสอบุญเยี่ยมเสือคิมสิทธิ์สทแต๋วชนะน็อกช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยยกสี่ครับพลกิจชอชื่นกมลชนะน็อกอีซีขาวราชานนท์ยกแรกเลยล้างแค้นไป
ครับ
นะครับสัญชัยต่อหลักสองแพ้คะแนนเพชรเมืองชนสอท่าศาสตร์ซุปเปอร์แบงค์มอรัตนบัณฑิตครับเสมอกับสิงห์ทองน้อยปอเตลกุลแสงมณีสอเทียนโพชนะคะแนนลำน้ำมูลศักดิ์ชัยโชติพงศิริพอร่วมฤดีครับเสมอกับหลังสวนพันยุทธภูมิไปและพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับชนะคะแนนเรืองศักดิ์สิทธิ์นิวัฒน์ไป
อืมครับ
นะครับส่วนคู่อื่นได้ติดตามผลการแข่งขันได้นะในรายการมวยไทยรายวันพรุ่งนี้
ครับ
บ่ายโมงครึ่งนะครับรวมถึงไฮไลท์ของพงศิริกับหลังสวนด้วย
อ่าครับ อ้าวนี่แหละครับมาชมกันต่อครับเกมการชกคู่เอกของศึกวันทรงชัย คู่ล้างตาลครับ ปกรณ์มุมแดงเคยแพ้มาครับเป็นเอกมุมน้ำเงิน
เอาละครับ
อ่า
โอ้โห แข็งแรงจริงปกรณ์วันนี้
ครับ
เสียแขกนะฮะเสียแขก พี เค มวยไทยต้องบอกว่า วันนี้เตรียมให้ปกรณ์มาดีจริงๆ
ครับ
สถานการณ์ตอนนี้ครับสามยกผ่านไปครับพี่ นะฮะ <laughs> สองมือแล้วครับ
แปดหนึ่งครับ
โอ้โหคุณหนุ่มน้อยนี่ต้องแก้เกมอย่างหนักแล้วครับ
ไปขยับไปครับไปไกลครับก็ดูแล้วโอ้โหดูการโต้ของพีปกรณ์ครับ
ใช้สีเสื้อของแสนชัยนะ
โอ้โหดูครับเข้าไม่ติดเลยครับพยายามเป็นเอกพยายามจะคว้าครับจังหวะของ ปกรณ์นี่ก็บางครั้งก็ผลักครับบางทีก็ ผลักเสร็จวางแข้ง ถ้าเป็นเอกเข้าวงในได้ก็พยายามที่จะชิงจังหวะฉวยคว้าคอแล้วก็กดลงไปก่อน
ครับ
นั่นแหละครับนี่พยายามผลักแล้วก็ต่อยครับ ผลักเสร็จต้องมีอาวุธตามครับ อืม น่า เรียกได้ว่า ยิ่งพยายามก็ยิ่ง ยุ่งยากลำบากนะ
ครับ
ยิ่งพยายามก็ยิ่งลำบากครับสำหรับเป็นเอกตอนนี้ เสียงก็ค่อยๆเงียบๆลงไปแล้วครับตอนนี้ เนี่ยครับชิงกดคอไปมาครับแล้วทำอะไรไม่ได้เลยครับ เดินเข้าไปก็โดนอีกครับ อ่า เรียกได้ว่าแก้เกมมาดีเหลือเกินครับปกรณ์ คราวที่แล้วนี่แพ้ไปเพราะว่าโดนเตือน ลูกเกี่ยวเชือก
ใช่ครับวันนี้ต้องดูครับ ปกรณ์แต่สถานการณ์ตอนนี้นี่ห่างนะครับ
ครับคอยไหลไปเรื่อยแล้วครับ วันนี้เป็นเอกนี่ ไม่ใช่ เอกซะแล้วละครับตอนนี้ พยายามแล้วครับแต่ดูครับ ความเก๋า ของปกรณ์ ตัวใหญ่กว่าด้วยครับแรงประทงแรงประทะนี่น่าจะได้เปรียบอยู่แล้ว
วืดเลยครับเป็นเอก โอ้โหวันนี้ปกรณ์ฉายเลย
เหลี่ยมดีเหลือเกินครับวันนี้
นี่เป็นคู่เอกนะเอามาให้ได้รับชมกัน
บางครั้งนี่ต้องบอกครับนักมวยอยู่ที่จังหวะบางวัน
ครับ
ดีก็ดีเหลือล้นเลยนะ แต่บางจังหวะนี่แม่ แต่เนี่ยครับอย่างตอนนี้ก็ เหมือนกับปกรณ์เลยครับ หมดยกที่สี่ครับปกรณ์ ขาดลอยแล้วครับชูมือมั่นใจครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่า ปกรณ์นี่ตอนนี้เป็นเหมือนมวยได้ใจทำอะไรก็ดูดีไปหมดแต่ส่วนทางด้านของ
ครับ
เป็นเอกนี่พยายามแล้วครับแต่พยายามมันก็ยิ่งดูแบบติดติดขัดขัดทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ
เนี่ยครับ สถานการณ์บ่งบอกตามภาพนี่แหละครับ
ครับผม
ไม่ต้องพูดกันเยอะครับคุณผู้ชม
ยก สุดท้ายครับไม่มีอะไรจะต้องคิดมากนะครับ
ไม่มีอะไรต้องพูดกันแล้วครับ
เป็นเอกต้องเดินต่อยอย่างเดียวครับแต่ดูครับ โอ้โห ขึ้นก่อนเลยครับ
โอ้โหเป็นเอกครับยังไงครับ
ปกรณ์ก็คงไม่ยอมพลาดอีกแล้วครับตอนนี้ คราวที่แล้วก็มาชิงดำกันยกสุดท้าย ต้องยอมรับครับว่าเป็นเอกนี่ก็พยายามแล้วครับแม่เร่งครับ เร่งวางแข้ง แม่ทำอะไร ไม่ได้ดั่งใจเลยครับเป็นเอก
ครับ
<laughs> โอ้โห เหนือชั้นเลยครับอย่างนี้ปกรณ์
เอาละครับหมดแล้วครับยกสุดท้าย โอ้โหกอดคอกันนะจบก็เป็นเพื่อนกันนะ คุณหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่
ครับผม
นะฮะขึ้นมาแล้วครับเราคงต้องยอมรับนะ
ครับ มาที่กรรมการท่านสุดท้ายแล้วก็ชูมือให้กับปกรณ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเป็นเอกสิ้นดุน้อยไปขาดลอยครับแล้วก็สามารถล้างแค้นได้สำเร็จครับ
ครับ
นี่ครับก็โฉมหน้าผู้ชนะครับ ในช่วงนี้ครับเวลาหมดหมดเวลาแล้วครับผมธนพลคงกระพันธ์แล้วก็กุมารดำชัยชนะทัศมีพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross V Volunteer V-Cross.